เดินสองวิ่งสองไม่เดินหนึ่งวิ่งสอง
Strengthening the muscles around the knees is very much our alignment. We want to check that the knees are tracked. To look up
ทำไมอ่ะ
and align the center of your knees
ทำตามเขาเนี่ย ทำเหี้ย
with the bones on the very front of the pelvis here.
ฟังไม่ออกหรอก
So not the side of the hips, front of the hips.
ออกเลยวะ มึงก็แปล
So we're going to try and maintain this position throughout the exercise. So arms down by your side.
พูด มากว่ะฟังไม่รู้เรื่องเรื่อง
We're going to start with the pelvic curl.
เอาแขนลงข้าง
So we're going to take a deep breath in.
มึงทำตอนเขาดู
We're going to
หายใจเข้า
ได้เหรอ
breathe out to tilt the pelvis.
พี่James แปลให้น้อง
มึงจะทำยังอ่ะ
โอ้
Emphasize the pressing down into the feet
มึงเห็น ปะ ค่อยๆยก
as the hips are lifting up. So you can really feel that work and the
ค้างไว้ดิ
โอเค
muscles on the back of the legs and the glutes there.
มันก็เหมือนท่า ทำ bodyweight ไป
So take a breath in
เหี้ย
หายใจเข้า
and breathing out as you come down
แต่เนี่ยมันเป็นโยคะยืดเหยียด
the spine,
คล้ายๆบอดี้
เอาหายใจออกค่อยๆเอาลงมา
back down onto the mat. So let's try that again. Deep breath in
หายใจเข้าลึก
and exhale to tilt
ๆแล้วหายใจออกก่อนหายใจ ออกหายใจออกยกขึ้น
and roll the spine up.
หายใจออกอ่ะ
ยกขึ้นหายใจออกยกขึ้น
Inhale to hold.
ระบบหายใจสำคัญลูกต้อง
Exhale, softening through the chest.
โอ้ไร้สาระว่ะ
อยู่กับลมหายใจไป
แล้วกูตลกว่ะ
ขา
กลับมา
โอเคค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆทำทีละขั้นค่อยๆ
วาง ตัวกลับขึ้นมานะคะ ทีนี้นะอยู่ในท่าคลานข้อมือกลางกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะคะเราจะได้ ดังเขาเรียกอะไรจะได้รับน้ำหนักมือได้สบายๆน้ำหนักตัวสิไม่ใช่มือโอเคกดจิกน้ำหนักที่ปลายนิ้วมือทั้ง10ตั้งเท้าที่ด้านหลังหายใจเข้า
ถูกไหมวะตั้งเท้า
ออกนะคะยก
จิ้ม
สะโพก
ยก
ตั้งเท้าไหนออก
แล้วกดส้นเท้าลงมาทีนี้ให้เรางอเข่าซ้ายงอเข่าขวาก่อน
ขยับขึ้นมาได้นะ เหยียบเอาอันไหนแข็งนะอัน
งอเข่าซ้ายงอเข่า
ทำอะไรอ่ะ
ไหน
เขาทำอะไรอ่ะกูมองไม่เห็นเขาลงบังที่อะไรอ่ะ
นะคะกล้ามเนื้อน่องกล้ามเนื้อขาด้านหลังของเราลงก้นขึ้น
กูวางอยู่
ทำไมเนี่ยเหรอ
สูงๆนะคะเหมือนมีคนดึงก้นเราขึ้นไป
เออ ขยับมาข้างหน้าได้เอาตัวทั้งตัวขยับมา
ทางด้านหลังนะคะดึงขึ้นไปทางด้านหลัง
ขยับมาบนแผ่นอะ
ไม่เป็นไร
วางส้นเท้าลง
พยายามกดส้นเท้าลง
โอเคหายใจเข้า
กดอะไรเหี้ยเจ็บชิบหายเลย
โน้มแอ่นมาทางด้านหน้าวางเข่าลงก่อนทำแบบเขาแล้ว
หายใจเข้ามาจิ้ม ขยับเข้ามา
เปิด
ขึ้นมาข้างหน้าเดี๋ยวขึ้นมาข้างหน้าเดี๋ยว
ออกนะคะยก
เฮ้ยไม่อะอยู่นี้สบาย
สะโพกกดส้นเท้า เดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวหาว่าไม่บอก2เซตนะคะ เริ่มนะ
ติดเท้าพอแล้ว
ยกขึ้น
แล้วทำไปสองเซตอีกเซตหนึ่ง
แล้วลง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4
จิ้มทำตามเลยดูดิจิ้ม จิ้ม ทำตามเข้าไป พ่อสั่งแก้วมาแล้วใช่ไหม
สั่งแล้วสั่งแล้ว
5 6 7 8 9 20 1 2 3 4
เจ๊ว่ากูอ้วนขึ้นไหมอ้วนอยู่มึงดูกูเลย
กูอ้วนแหละ
5 6
แต่ไม่ได้กินอะไรขนมไงจิมไม่เห็นกินแต่ขนม
7 8 9 30 1
พุงมันก็ลงพุงมันเรื่องปกติไขมัน
2 3 4 1 5 6 7 8 9 40โอเค
อันตราย อ๋อเหี้ย
มันจะช่วยให้
จริงๆ
ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ไม่เสียยักษ์มาก
ใช่
ถ้าเราไปมองโอ้โหกลุ่มที่มียักษ์ใหญ่อย่างที่โมเตที่เขาอยู่นะครับเพียงแต่ว่าด้วยศักยภาพแล้วก็ที่นะครับก็
แขนซ้าย
ครับ
คือมัน
แม่บ้านเราจะใหญ่
ก็พูดลำบาก
แม่บ้านเราจะใหญ่กว่านี้เนี่ย
สิ่งหนึ่งก็คือธรรมชาติของมนุษย์อ่ะ
ตอนแรกเริ่มนี้
มันต้องมีอะไรป้องกัน
พยายาม
ใบหน้าอยู่แล้ว
ตัวดันตัวเข้ามา
อันนี้ก็เห็นใจ
ครับ ดูกับผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่งนี่โชว์ซุปเปอร์เซฟในการป้องกันจุดโทษเพียงแต่ว่าของดิมิทรีสกี้นี่ พอเซฟได้แล้วลูกออกมาที่ทางฝั่งยูเครนทำไม่ได้มันอันตราย
แปะไว้ แล้วก็ย่อตัว
ครับก็เป็นยูเครนนะครับที่ ได้3คะแนนแรก
มันตึงหลังนะ
การแพ้1นะครับชนะ1